ถือว่าเป็นพระเอกของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2026 รอบคัดเลือกโซนยุโรปเลยครับทีมชาติอิตาลีหลังจากลงเล่นไป 2 เกมครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหนนี้นะครับนัดที่แล้วนะครับถล่มเอสโตเนียไป 5-0 ครับส่วนเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับก็เอาชนะอิสราเอล 5-4 นะครับบุกไปชนะอิสราเอลถึงถิ่นนะครับก็ถือว่าผลงานของกัตตูโซ่ใน 2 เกมที่ผ่านมาโดยรวมผมก็เชื่อว่าแฟนบอลอิตาลีนี่ดีใจอย่างแน่นอนแล้วก็พอใจอย่างแน่นอนครับเพราะเชื่อว่าตอนที่มีการแต่งตั้งชื่อของกัตตูโซ่ในการคุมทีมชาติอิตาลีต่อจากลูซิโน สปาเลตติครับหลายคนเองก็คงอาจจะรู้สึกแบบ กัตตูโซ่จะไหวเลอเพราะจริงๆว่าในตลอดชีวิตการคุมทีมของกัตตูโซ่มานะครับแกก็คุมหลายทีมนะครับคุมเอซีมิลานคุมนาโปลีนะครับคุมบาเลนเซียแต่ประสบความสำเร็จแค่รายการเดียวนะครับคือพาทีมนาโปลีคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียนะครับแต่ที่เหลือก็ไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่นักนะครับมีถึงขั้นว่าก่อนมาคุมทีมชาติอิตาลีไปคุมไฮดุกสปริตโน่นเลยนะครับแต่ก็กลับมาคุมอิตาลี ก็ผมถามเนี่ยแฟนบอลอิตาลีอย่างเจ๊ดำบอกว่าเป็นไงบ้างตอนแรกที่กัตตูโซ่ได้รับการแต่งตั้งเจ๊บอกโอ้โหก็ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่นะครับแต่กลับกลายเป็นว่า 2 เกมในการประเดิมคุมทีมชาติอิตาลีนะครับก็ทำให้ทีมนี้ชนะ 2 เกมรวดกลับมามีลุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับในการผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแบบอัตโนมัตินะครับและนี่ก็คือตารางคะแนนหลังจากที่การเข้ามาของกัตตูโซ่นะครับอิตาลีนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเล่นไป 4 เกมชนะไป 3 แล้วก็แพ้ไป 1 ตอนนี้นะครับก็มีลูกได้เสียยิงได้ 12 ประตู แล้วก็เสียไป 7 ประตูด้วยกันนะครับตอนนี้ผลต่างประตูได้เสียอยู่ที่ 5 นะครับบวก 5 ก็มี 9 แต้มตามหลังทีมจ่าฝูงอย่างนอร์เวย์อยู่ 3 แต้มแต่ว่าลูกได้เสียนะครับก็ต้องยอมรับว่านอร์เวย์นะครับลูกได้เสียที่ดีมากครับยิง 13 เสียแค่ 2 ลูกเท่านั้นนะครับตอนนี้มีผลต่างประตูได้เสียบวก 11 ครับที่ผมพูดอย่างนี้ครับเพราะว่าฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหนนี้นะครับถ้าหากว่ามีคะแนนเท่ากันนะครับ ปัจจัยแรกที่เขาจะมาวิเคราะห์และนำทีมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับนั่นก็คือผลต่างประตูได้เสียก่อนและถ้าเกิดผลต่างประตูได้เสียเกิดเท่ากันก็จะมานับที่ประตูยิงได้นะครับคือ ฟุตบอลโลกจะไม่นับ head to head ครับจะวัดกันที่เรื่องของผลต่างประตูได้เสียก่อนนะครับดังนั้นก็จะสังเกตว่าแต่ละทีมในการเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหนนี้ครับก็จะมีโอกาสยิงได้ก็จะยิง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 บุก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 นะครับนั่นแหละครับ ก็ถือว่าตอนนี้กลับมามีโอกาสที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าสามารถโค่นทีมอย่างนอร์เวย์ได้แล้วก็ค่อยมาวัดประตูได้เสียกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็ คืนนี้นอร์เวย์ก็จะมีโปรแกรมลงเล่นกับมอลโดวาทีมบ๊วยของกลุ่มด้วยนะครับใครเป็นแฟนอิตาลีก็ต้องภาวนานะครับให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแต่ปาฏิหาริย์ก็คงเกิดขึ้นยากแล้วครับเพราะว่า4เกมที่ผ่านมานี่มอลโดวาโดนคู่แข่งนี่ถล่มแล้วก็ยังไม่ชนะใครเลยครับก็เชื่อว่านอร์เวย์ก็น่าจะชนะได้ในค่ำคืนวันนี้แต่ว่า ก็อย่าภาวนาให้ฮาแลนด์ยิงเยอะแล้วกันเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไล่ตามลำบากนะครับก็กลับมาอยู่ในสถานการณ์ที่ดีอีกครั้งหนึ่งครับพูดถึงทีมชาติอิตาลีนะครับแล้วก็ การจัดตัวผู้เล่นระบบการเล่นก็ถือว่าไม่ซับซ้อนครับเล่นในระบบ 4-4 เล่นในระบบ 4-4-2 นะครับเมื่อวานนี้ก็มีการปรับทัพนะครับจากเกมแรกผู้รักษาประตูนี่ยังเป็นดอนนารุม่าเหมือนเดิมครับบาสโตนี่ก็ยังลงเล่นเป็นแกนหลักแต่ส่งทางมันชินี่ครับเมื่อวานนี้ลงเล่นแทนดิคาโดคาราฟิออรี่ครับส่วนแบ็คขวาก็เหมือนเดิมครับดิโรเลนโซแบ็คซ้าย ดีมาโก้ครับ ส่วน เกมแดนกลางเมื่อวานนี้ก็จริงๆเกมแรกที่เจอเอสโตเนียนะครับ กัตตูโซ่ใช้ซันโดโตนาลีจับคู่กับนิโคโลบาเรลล่าจริงๆเป็นคู่ที่โอเคอยู่แล้วนะครับแต่เมื่อวานนี้ก็คงอาจจะลองอะไรบางสิ่งบางอย่างถอยนิโคโลบาเรลล่านี่ไปยืนเป็นปีกซ้ายแล้วก็ส่งโลกาเตลลี่ลงมาเป็นมิดฟิลด์คู่กลางกับซันโดโตนาลีครับแล้วก็ปีกขวายังเหมือนเดิมครับมาเตโอโปลิตาโนส่วนหน้าคู่ครับเป็นทางมาเตโอเลเตกีครับที่โชว์ฟอร์มได้ดีกับมอยเซคีนครับก็เป็นกองหน้าคู่กันนะครับก็ถือว่าเปลี่ยนผู้เล่นจากเกมแรกไป2ตำแหน่งนะครับ ฟอร์มเกมเมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าอิตาลีก็จริงๆมันก็ไม่ควรจะมาเหนื่อยถึงขั้นว่าต้องมายิงท้ายเกมนะครับจริงๆมีช่วงที่เขาขึ้นนำไป4-2 แล้วนะครับแต่ว่าก็เมื่อวานนี้ การเล่นก็คือถือว่าที่ไม่ได้เข้าฟอร์มไม่ได้มาตรฐานนะครับเกมรับ บาสโตนี่เมื่อวานนี้ฟอร์มตกครับเล่นไม่ดีพอบาสโตนี่ฟอร์มไม่ดีนะครับแล้วก็ไม่มีคู่หูอย่างคาราฟิออรี่ด้วยครับคู่เป็นมันชินี่มันก็เลยรั่วหน่อยสำหรับเกมรับอิตาลีเมื่อวานนี้นะครับดิโรเลนโซก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับนั่นคือจุดที่อิตาลีต้องปรับต่อไปแต่ถ้าเกิด คาราฟิออรี่กลับมาครับผมก็เชื่อว่ายังไงก็สามารถปรับปรุงได้นะครับในเรื่องของเกมรับที่มันรั่วในเกมเจอกับอิสราเอลนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่น่าชื่นชมมากๆครับสำหรับอิตาลีในยุคของกัตตูโซ่ครับเรื่องเกมรุกนี่โอ้โห ยุคโลซิโนสปาเลตติเป็นบอลดูแบบน่าเบื่อนะครับการเข้าทำอะไรต่างๆดูช้าดูอึดอัดแต่ในยุคของกัตตูโซ่ครับเกมรุกของอิตาลีนะครับมาจากทุกทิศทุกทางครับขึ้นจากแบ็คขวาครับดิโรเลนโซเติมสุดทางโปลิตาโนกระชากลากเลื้อยหุบเข้าไปยิงในกรอบเขตโทษกระชากไปสุดเส้นเปิดตบกลับเข้ามาตรงกลางด้านซ้ายดีมาโคก็เปิดบอลได้ดียิงไกลได้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านซ้าย เมื่อวานนี้นิโคโลบาเรลล่าก็อาจจะไม่ใช่ประเภทแบบกระชากลากเลื้อยเหมือนกับพวกซักคันยี่เหมือนกับพวกลาสปาโดลี่นะครับก็อาจจะเน้นการต่อบอลไปแต่จริงๆเกมแรกที่เล่นกับเอสโตเนียถ้าเอาลาสปาโดลี่มาเล่นเป็นปีกซ้ายหรือซักคันยี่เล่นนี่ก็น่าจะพลิ้วกว่านี้นะครับส่วนหน้าคู่โอ้โหถือว่าผมเซอร์ไพรส์มากครับมาเตโอเลเตกีนะครับ2เกมที่ผ่านมาถือว่าทำได้ดีเลยครับเมื่อวานนี้อาจจะไม่ยิงประตูก็จริงครับแต่มีการจ่ายแบบดีดๆหลังอีกแล้วนะครับให้กับมาเตโอโปลิตาโนยิงประตูขึ้นนำ3-2นะครับก็ถือว่ามีส่วนร่วมกับเกมพักบอลได้ดีนะครับมีที่เด็ดอยู่ครับสำหรับทางเลเตกีนะครับก็ถือว่าทำให้กองหน้าอิตาลีนี่กลับมาเหมือน มันมีลุ้นมากมากกว่าเดิมนะครับหลังจากที่กองหน้าอิตาลีช่วงหลังมักจะมีปัญหานะครับก็ถือว่าเลเตกีขึ้นมานี่ก็ใช้ได้ไม่แย่นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งครับมอยเซ่คีนเมื่อวานนี้ก็โชว์ให้เห็นถึงความพริ้วแล้วก็การยิงกันหนักหน่วงของเขานะครับกด2ประตูแบบสวยงามครับ2นัดเท่ากับว่ามอยเซ่คีนนะครับก็ยิงให้กับอิตาลีนี่ไป3ประตูเลยนะครับเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมเกมรุกตอนนี้นะครับผม ชอบมากสำหรับอิตาลี กัตตูโซ่ทำเกมรุกได้ดีนะครับแล้วก็แดนกลางอะไรต่างๆก็ดูลงตัวเล่นง่ายไม่ซับซ้อนแล้วก็การ เล่นเกมรุกแบบนี้มันก็สร้างสรรค์โอกาสในการยิงประตูคู่ต่อสู้ได้เยอะเลยครับเมื่อวานนี้เจอกับอิสราเอลสร้างโอกาสในการยิงได้17ครั้งเกมที่เจอกับ เอสโตเนียมีโอกาสไป40กว่าครั้งครับ2เกมอิตาลีมีโอกาสลุ้นยิงประตูนี้เกือบ60ครั้งด้วยกันนะครับก็ถือเป็นผลงานที่ไม่ธรรมดาสำหรับทางเจเนโร กัตตูโซ่นะครับถึงแม้ว่าอาจจะเจอคู่ต่อสู้ที่อาจจะยังต่ำชั้นกว่านะครับแต่โดยรวมก็ถือว่ากลับมาอยู่ในร่องในรอยอีกครั้งหนึ่งครับทำให้แฟนบอลอิตาลีก็เชื่อว่าก็น่าจะยิ้มหวานตามๆกันไปนะครับแล้วมีโอกาสนะครับที่ถ้าฟอร์มแบบนี้ครับ โอกาสไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายโดยอัตโนมัติมันก็มีนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้มันก็อาจจะไม่ง่ายนะครับเพราะว่านอร์เวย์ตอนนี้ก็ฟอร์มดีจัดๆนะครับแล้วถ้าเกิดสมมติแต้มเสมอกันณเวลานี้ครับโอ้โหต้องมาวัดผลต่างประตูได้เสียซึ่งตอนนี้อิตาลีเป็นรองนอร์เวย์อยู่6ลูกด้วยกันนะครับก็ไม่ง่ายแต่ก็เชื่อว่ามาทรงนี้ครับได้ลุ้นกันยาวๆแน่สำหรับทีมชาติอิตาลีนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเล่นได้แบบนี้ต่อให้จะได้อันดับ2ของกลุ่มแล้วต้องไปเล่นในการเพลย์ออฟครับผมก็เชื่อว่าอิตาลีชุดนี้ในยุคของกัตตูโซ่นะครับน่าจะมีโอกาส ไม่น้อยที่จะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกครั้งแรกในรอบ12ปีนะครับนี่แหละครับ ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นดีมากๆครับใครได้ดูทีมชาติอิตาลีบ้างแล้วว่าใครเป็นแฟนอิตาลีครับลองส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกันหน่อยละกันนะครับกับ2เกมที่ผ่านมาผมก็ถือว่าเป็นทีมที่โชว์ผลงานได้โดดเด่นที่สุดของ สัปดาห์ฟีฟ่าเดย์ในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับทีมชาติอิตาลีคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายฝากไว้นี่แล้วกันนะครับ Suzuki Fronx นะครับนี่ครับคุณสแกน QR Code ตามนี้นะครับแล้วก็โดดเด่นไปกับทาง All New Suzuki Fronx ไปได้เลยครับ Get ready for the new icon ครับสิทธิพิเศษเฉพาะคุณรับฟรีบัตรเติมน้ำมัน 3,000 บาทสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนภายในวันที่ 24 กันยายนนี้ และก็รับรถภายในวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศไทย หรือไปดูได้เลยครับที่ www.suzuki.co.th นะครับ Go with you by Suzuki นะครับทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับทาง Suzuki ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับ Suzuki Fronx ครับ